มานีนะคะมีชื่อว่านีโมเองค่ะ สิงโตนั้นมีวิสัยทัศน์การคืนที่ยอดเยี่ยม
เห็นอยู่
พวกมันมีความไวต่อแสงมากกว่ามนุษย์ถึงหกเท่า สิงโตนั้นสื่อสารกันผ่านพฤติกรรมต่างๆ เช่น การเลียกันและกันการเอาหัวถูกันและกันนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ Tim เก้าสิบเก้า Channel นะคะวันนี้ติ๋มพาจะพาท่านผู้ ชมทุกท่านนะคะ
Lion have terrific night vision.
มาชมการแสดงของสิงโตนะ
They are six times more sensitive to light than human.
คะแต่ ในที่
This gives them a distinct advantage over some prey species when hunting at night.
ใน ซาฟารีเวิลด์นะคะ
They will perform peaceful cat-like actions such as licking each other and rubbing head.
นอกจากว่า ภาพมันจะมัวนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เป็นตู้กระจกนะ คะ
ตามด้วยตัวที่สองกันเลยนะคะ
นั่นนะคะสิงโตมาแล้วนะคะ
ตัวนี้มี รอเจ้าหน้าที่ของสิงโตเข้าประจำจุดเรียบร้อยกันก่อนเลยค่ะ เข้าประจำจุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นู่นนะคะ สิงโตยืนตั้งอยู่นู่นนะคะ
ตัวแรกที่จะแสดงนะคะ นั่นก็คืออันนานั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะอันนา ถ้าพร้อมแล้วสวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันก่อนเลยค่ะ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
เห็นอยู่นะ
และนี่คือการทักทายจากอันนาค่ะพบกับการแสดงของอันนากันเลยค่ะ
ขยายได้อีกโอเค
อันนาอายุได้หกปี อันนาสามารถเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว สิงโตจะมีพู่ที่ปลายหาง
เราซูมเมื่อกี้เห็นชัดอยู่นะ
หางนั้นช่วยสิงโตรักษาสมดุลและยังบ่งบอกได้ถึงอารมณ์อีกด้วยค่ะ This is six years old lioness named Anna.
นอกจากกระจกมันสะท้อนนะคะ
The lion tail is unusual because name also indicate their mood.
จะเห็น นู่นนะคะ จะอยู่ด้านในนู่นนะคะการแสดง
ขออีกสักรอบหนึ่งค่ะอันนา
ด้านในนะคะ นี่นะคะ
สิงโตจัดอยู่ในสัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนาดลำตัวใหญ่ไล่เลี่ยกับเสือโคร่งทั่วไป
ด้านโน้นสว่างน่าจะไปด้านโน้นทีแรก แสงสว่าง
ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมหรือ สี่ร้อย ปอนด์นั่นเองค่ะ สิงโตจะมีอายุขัยที่ สิบถึงสิบสี่ ปี ส่วนสิงโตที่อยู่ในกรงจะมีอายุยืนถึง ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ และลาท่านผู้ชมกันหน่อยค่ะอันนา bye bye ค่ะ
จะสว่างนะ
bye bye ค่ะอันนา และนี่คือการแสดงของอันนาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้อันนาด้วยค่ะ กลับเข้าไปเป็นตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ
เข้าไปแล้วเหรอ
พบกับตัวต่อไปกันเลยค่ะ นีโมค่ะ อายุได้ เจ็ด ปี และนี่คือแปรงค่ะ นีโมนั้นชอบให้ผู้ฝึกของเราแปรงขนให้ ประโยชน์ของการแปรงขนคือให้สิงโตมีความผ่อนคลาย ดีต่อการหมุนเวียนของโลหิต อีกทั้งยังแสดงเห็นถึงความรักความเอาใจใส่ ต่อสุขภาพกายสุขภาพใจของสิงโตค่ะ This is seven years old lioness Nemo, but for beauty for fur and for relaxation, demonstrate to love to attention to care health of animal. ทางด้านนี้กันอีกสักรอบค่ะนิโม สิงโตเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแมว อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มครอบครัว ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องอาณาเขตและการตามล่าค่ะ Lion are the only big cat to live in groups called pride. They work together to defend territory and hunt. They spend between sixteen and twenty hours each day resting and sleeping.
นีโมนั้นชอบให้ผู้ฝึกของเราแปรงขนให้ทุกวันเลยนะคะทำให้ขนของนีโมนั้นสวยมากเลยค่ะให้รางวัลนีโมสักหนึ่งชิ้นนะคะและนี่คือการแสดงของนีโมค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่และนีโมด้วยค่ะ โคร่งขาวน้อยทั้งสามตัวค่ะตัวแรกที่ออกมานี้นะคะมีชื่อว่าออล่านั่นเองค่ะโชว์ชุดแรกของออล่านั่นคือการลอดผ่านโพรงไม้หรือเป็นการลอดผ่านช่องแคบนั่นเองค่ะปัจจุบันเสือโคร่งขาวได้สูญพันธุ์ไปจากป่าธรรมชาติแล้วแต่ที่เห็นอยู่นี้เกิดจากการขยายพันธุ์เริ่มจากเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เลยค่ะเสือโคร่งขาวจะมีรูปร่างเหมือนเสือโคร่งเบงกอลทุกประการเพียงแต่มีลักษณะเด่นคือขนพื้นสีขาวลายสีน้ำตาลเข้มม่านตาสีฟ้าจมูกสีชมพูหรือสีขาวครีมค่ะทั้งเสือโคร่งและเสือโคร่งขาวนั้นจะมีเส้นขวางบนใบหน้า ค่ะออล่า ได้เวลากลับเข้าไปแล้วค่ะ น้อยตัวที่สองค่ะกีล่าค่ะกีล่าจะมาโชว์การเดินทรงตัวบนที่แคบเสือสามารถเดินทรงตัวบนที่แคบและกลับตัวบนที่แคบได้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมลองสังเกตที่เล็บเท้าของเสือเล็บเท้าหน้าของเสือจะมีสิบนิ้วส่วนเท้าหลังจะมีแค่แปดนิ้วแต่สามารถที่จะวิ่งได้ไกลถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหางของเสือนั้นจะยาวประมาณหนึ่งเมตรเสือใช้หางในการทรงตัวเป็นส่วนสำคัญในการกลับตัวตอนออกล่าเหยื่อนั่นเองค่ะ Tiger has ten nail on the front feet and eight nail on the hind feet, but they can run fast sixty kilometers per hour. The tail help maintain their balance. The tail is about one meter that for balance when making sharp turn in pursuit of prey. และคีล่าก็จะกลับตามออร่าเข้าไปด้านในกันก่อนเลยค่ะ เรายังเหลือเสือโคร่งขาวน้อยตัวที่สามนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าไลลานั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไลลากำลังฝึกซ้อมการแสดงการนอนกลิ้งนั่นเองค่ะ เรามาเอาใจช่วยกันเลยนะคะว่าเสือน้อยไลลาของเราจะนอนกลิ้งกันได้สักกี่รอบกันดีคะ
ไปดูไปเลย <laughs> รู้เรื่องไงนะ
Tiger lowly for relaxing the hind leg are longer than front leg. The bone of the front leg are stronger and them to support to large musculature need to take down large prey. สักหนึ่งรอบกันก่อนเลยค่ะไลลา รอบที่หนึ่งไหวไหมคะ
เกียดเด้อขี้เกียจ
ได้ไหมคะไลลา อีกนิดเดียวค่ะ และรอบที่หนึ่งนะคะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ การนอนกลิ้งของเสือถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง ขาหลังของเสือจะมีความยาวกว่าขาหน้ากรงเล็บจะยาวสี่นิ้วใช้ในการตะปบเหยื่อ อุ้งเท้าแต่ละตัวจะมีสี่กรงเล็บ และมีหนึ่งกรงเล็บพิเศษอยู่ด้านบนเท้ามันจึงไม่สัมผัสกับพื้นดิน กรงเล็บพิเศษนี้จะคล้ายกับนิ้วโป้ง ใช้ในการจับเหยื่อและปีนขึ้นที่สูงนั่นเองค่ะ ตามด้วยรอบที่สองนะคะ และรอบที่สามค่ะ รอบที่สี่ค่ะไลลา เก่งมากเลยนะคะ ครูฝึกขออีกสักรอบหนึ่งค่ะไลลา ชุดสุดท้ายก่อนกลับเข้าไปกันแล้วนะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ รอบสุดท้ายกันแล้วค่ะไลลา ท่านผู้ชมเอาใจช่วยกันอยู่นะคะ รอบที่สองและรอบที่สามเก่งมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เสือโคร่งขาวน้อยทั้งสามตัวด้วยค่ะ กลับเข้าไปกันก่อนแล้วนะคะสำหรับสิงโตขาวตัวนี้มีชื่อว่าสตาร์ค่ะ สตาร์อยู่ได้หกปีนะคะ This is six years old white lion named Star. สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่ง เป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเห็นได้ชัด คือมีขนสีน้ำตาลอ่อนกว่าสิงโตทั่วไปจนคล้ายเป็นสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรมโดยที่ไม่ใช่ภาวะผิวเผือก แต่เป็นภาวะที่เรียกภาวะผิวด่าง เช่นเดียวกับเสือโคร่งขาวน้อยเมื่อสักครู่นี้กันเลยค่ะ ค่ะมีความสูงถึง สองจุดห้า เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ This is showing off the body นะคะนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าการที่สิงโตกลุ่มนี้มีสีขาวเกิดจากยีนที่ตกทอดจากยุคน้ำแข็งสิงโตยังมีการแพร่กระจายในทวีปเอเชียและยุโรปอีกด้วยสิงโตที่มีขนสีขาวสามารถปรับตัวได้ดีสภาวะแวดล้อมที่มีแต่น้ำแข็งซึ่งในสิงโตทั่วไปก็จะมียีนสีขาวนี้แต่ถ้าสิงโตที่มียีนสีขาวสองตัวผสมพันธุ์กันมีโอกาสเกิดเป็นลูกสิงโตขาวหนึ่งในสี่นั่นเองค่ะ และก่อนกลับเข้าไปนะคะเรามาโบกมือลาท่านผู้ชมกันหน่อยค่ะสตาร์ โชว์ความหล่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันหน่อยนะคะ หล่อเหลามากเลยนะคะสำหรับพ่อหนุ่มสตาร์ค่ะ และนี่คือการแสดงของสตาร์ค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่และพ่อหนุ่มสตาร์ด้วยค่ะ ได้เวลากลับบ้านเสือโคร่งทั้งห้าตัวกันเลยค่ะทางด้านซ้ายมือเลยนะคะเป็นเสือโคร่งสายพันธุ์เบงกอลเพศเมียทั้งหมดเลยค่ะอยู่ได้เก้าปี
ทำไมมันรู้เรื่องหมดเลยเนาะ
เสือจะหาเหยื่อด้วยการซุ่มหลอกและจะค่อยๆย่องเข้าไปหาเหยื่อทางด้านหลังหรือทางด้านข้างเมื่อได้จังหวะระยะที่เหมาะสมจะกระโจนเข้าใส่เหยื่ออย่างรวดเร็วและมักจะลากเหยื่อไปที่ล่างป่าหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วหากเหยื่อยังเหลืออยู่มักอยู่ไม่ไกลจากเหยื่อมากนักบางครั้งจะเอากิ่งไม้ใบไม้มาอำพรางเหยื่ออีกด้วยค่ะ รอเจ้าหน้าที่ของเรานำเสือเข้าประจำจุดให้เรียบร้อยกันก่อนเลยค่ะ เข้าประจำจุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใกล้ๆนี่
ก่อนอื่นเรามาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะเริ่มจากทางด้านซ้ายมือชาบูลำยองยายาตุกกี้และมายาค่ะยืนตรงสวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะพบกับตัวแรกกันเลยค่ะสำหรับการวิ่งงับเหยื่อของชาบูค่ะ ได้ไปแล้วนะคะได้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะชาบู ตัวไหนจะออกมาเป็นตัวต่อไปคะ และตัวต่อไปนั่นก็คือมายานั่นเองค่ะ เราจะมารอลุ้นรอดูกันอีกสักครั้งเลยค่ะสำหรับการกระโดดงับเหยื่อของมายาค่ะ รอบนี้มายาจะกระโดดสูงกว่าชาบูนะคะ ได้ไหมคะมายา
หนึ่งแล้ว
กระโดดขึ้นไปแล้วค่ะ สูงมากเลยนะคะ ตามด้วยตัวต่อไปกันเลยค่ะลำยองนั่นเองค่ะ
ลำยองด้วย
ในบางครั้งเสือบางตัวสามารถสปริงตัวกระโดดได้สูงถึงหกเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ลิ้นของเสือนั้นมีลักษณะคล้ายหนามแหลมนะคะ หนามนั้นจะช่วยมีลักษณะหยาบ และช่วยตัดขน และช่วยตัดขนและเนื้อจากเหยื่อค่ะ เสือจะมีการทรงตัวที่ดีการทรงตัวเป็นการรับรู้ทิศทางของร่างกาย โดยจะมีโครงสร้างของระบบประสาทและการมองเห็นของตา เป็นตัวควบคุมกล้ามเนื้อในการเดินทรงตัวบนที่แคบอีกด้วยค่ะ ซึ่งในการแสดงโชว์ชุดที่สองนะคะ เราก็ได้เห็นการฝึกซ้อมของเสือน้อยกีรากันไปแล้วนั่นเองค่ะ หมุนตัวกลับมาประจำจุดทางด้านนี้กันก่อนเลยค่ะลำยอง ลงมาเข้าประจำจุดทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ
ไม่ยอมลง
นั่งรอประจำจุดทางด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะลำยอง และตามด้วยตัวต่อไปค่ะ ยาย่านั่นเองค่ะ
ยาย่า
เสือสามารถสปริงตัวกระโดดได้สูง สามถึงสี่ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมไหมคะยาย่า เรามาดูยาย่าสปริงตัวกระโดดกันเลยค่ะ ด้านบนเลยค่ะยาย่า และสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว กะโหลกศีรษะของเสือมีรูปทรงด้วยโค้งมนเพื่อรับขากรรไกรอันทรงพลัง กล้ามเนื้อติดกับสันกระดูกที่วางอยู่บนหัวกะโหลกเรียกว่าสันคาง กล้ามเนื้อเหล่านี้ใช้เป็นแรงกดทับเมื่องับเหยื่อนั่นเองค่ะ กระโดดกลับมากันอีกสักรอบหนึ่งเลยค่ะยาย่า รอบสุดท้ายกันแล้วค่ะ ได้ไหมคะยาย่า เก่งมากค่ะ และให้ยาย่ากลับเข้าประจำจุดกันให้เรียบร้อยกันก่อนเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมารอลุ้นรอดูกันอีกสักครั้งเลยค่ะสำหรับการกระโดดงับเหยื่อของยาย่าและลำยองค่ะ และคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าเสือนั้นจะตกน้ำเพราะเสือเบงกอลเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นน้ำและสามารถแช่น้ำได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ เคี้ยวอาหารกันหมดหรือยังคะยาย่า รอบสุดท้ายกันแล้วค่ะ
สวยเนาะ
เห็นเหยื่อหรือยังคะยาย่า
สู้ๆยาย่า ยาย่าไม่ชนตอนกัน
ว่าไงคะยาย่า ด้านบนเลยค่ะ
เล่นตัว
ลำยองรออยู่นะคะยาย่า
เล่นตัว เล่นตัวเลย
ไม่สนใจกันเลยนะคะสำหรับหยา ตัวไหนพร้อมอีกบ้างคะ ลำยองพร้อมไหมคะ ลำยองก็ขอยอมแพ้กันไปแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะเรายังเหลือตัวสุดท้ายสำหรับการแสดงโชว์ในรอบนี้ค่ะตุ๊กกี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตุ๊กกี้จะมาแก้มือแทนยาย่าและลำยองเองนะคะด้านบนเลยค่ะตุ๊กกี้ พร้อมไหมคะตุ๊กกี้
เอาละ
เห็นเหยื่อหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขึ้นไปแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เสือสิงโตและเจ้าหน้าที่ของเราด้วยค่ะทางไทยก็โชว์ขอจบการแสดงไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะก่อนลุกออกจากที่นั่งกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านและเราขอขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะเราจะนำไปซื้อวิตามินและแคลเซียมให้เสือและสิงโตค่ะทางออกทางด้านขวามือเลยในรอบนี้นะคะเป็นรอบที่สองของวันนี้ค่ะรอบต่อไปเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจที่มอบให้เราจะนำไปซื้อวิตา